ถามพยางเกี่ยวกับจองวัสสสารมะม่วงอร่อยมาอะไรกวะาหาฉันพี่ไดโดนนะอ้ยออ่างเี้เกี้ยงนะจ๊วัสสาารเริ่มอีแล้ววัดช่องลม วัดปัดไดนไม้สองยางอ่ะกี่ไปก่อนเลยคนเเที่ยววัดแล้วไม่สบายเลยอาหารเด็นของดสุราคร a few moments later กุ้งหอยปลาไนะเทะเละเสระน้ำ ตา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 าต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 านยามีนะมีมีแน่นอนทาตาาตาตาาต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 าาตาตาต้าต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 านาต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 าสาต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 ตาตาตตาตาตาต